เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมแล้วก็สวัสดีสาวก Samsung หรือว่า Galaxy S ยี่สิบ เอฟ อี วันนี้มาสอนวิธีแก้ปัญหาเรื่องทัชสกรีนรวนทัชเพี้ยน เวลาเล่นเกม มันเดินหน้าเดินหลังรวน หรือว่าเดินไม่ได้หรือเล่นไม่ได้เลยนะครับผม น่าจะแก้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ เพราะว่ายังมีอาการอยู่นะครับ อันนี้คือปัญหาที่หลังจากอัปเดตมาครั้งที่หนึ่งนะครับผม ทาง Samsung เขาปล่อยอัปเดตระบบสัมผัส แก้ระบบสัมผัสแล้ว แล้วก็แก้เรื่องกล้อง โอเค เดี๋ยวให้ดูเลขเวอร์ชันอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ ปัญหานี้มันเป็นเฉพาะเวลาเล่นเกมอ่ะ มันจะทัชเพี้ยนทัชรวน แสดงว่ามันไม่ได้เป็นที่ฮาร์ดแวร์ นะครับ มันเป็นที่ซอฟต์แวร์ เพราะว่าเขาปล่อยอัปเดตตัวเนี้ยมาแล้ว แล้วมันทัชได้ดีขึ้นนะครับผม รุ่นนี้เป็นหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ นี่มันจะเป็นไฟล์ สามร้อยสิบสอง เอ็ม บี ไฟล์ที่อัปเดตแก้ ผมได้อัปเดตไปแล้วนะครับ พออัปเดตมามันเล่นไม่ได้เลย มันเดินหน้าเดินหลังแล้วแบบเดินค้างเดินอยู่ดีๆ แบบโดนเขายิงตายอะไรประมาณนี้ วิธีแก้นะครับทำยังไงนะครับผม มันน่าจะเป็นที่ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ เข้ามาที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เข้ามาที่แอป แล้วก็มาที่จุดไข่ปลาสามจุดนะครับ เปิดแสดงระบบ แล้วก็เลื่อนหาหรือว่าพิมพ์คำว่าเกมไม่ใช่พิมพ์คำว่าเกมนะครับ มันจะขึ้นแอปพลิเคชันสำหรับเกมขึ้นมา เป็นแอปพลิเคชัน Game Optimizing นะครับ Service นะครับ ผมน่าจะเรียกประมาณนี้เลย ถ้าเรียกผิดขออภัยด้วยนะครับ ทำให้ประสิทธิภาพในการเล่นเกมมันดีขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันน่าจะทำงานผิดพลาดอะไรสักอย่าง ก็ให้มาบังคับหยุดนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับมาที่ข้อมูลแอปพลิเคชันนะครับ ให้มาปิดอนุญาตพื้นหลังนะครับผม ทั้งสองอันนะ แล้วก็เข้ามาที่จัดเก็บนะครับ มาลบแคชลบ จัดเก็บข้อมูลนะครับ การจัดการข้อมูลนะครับผม โอเค อย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ประมาณนี้อนุญาตนะครับ ไม่มีสิทธิ์นะครับ ไม่มีสิทธิ์ แล้วก็เปิดนะครับ ประมาณนี้เลย โอเค ผมได้ทำไปก่อนหน้าแล้วนะครับ แล้วมันทำได้ดีขึ้น แล้วก็เล่นเกมได้ดีขึ้นนะครับ นะครับ ลบแคชลบข้อมูลนะครับ ปิดการใช้งานพื้นหลังนะครับ การจัดการข้อมูลนะครับผม แล้วก็ไปลองเทสเกมให้ดูนะครับ หรือเดินได้ปกติเลยนะครับ มันเป็นที่ ซอฟต์แวร์มากกว่า ในเรื่องของเกมนะ เวลาเราเล่นเกมที่มันเดินไม่ได้หรือว่ามันทัชรวนอ่ะ เพราะว่าก่อนหน้าเขาปล่อยอัปเดตมามันก็เล่นมันก็ทัชได้ดีขึ้นก็แสดงว่า มันน่าจะเป็นที่ตัวซอฟต์แวร์มากกว่านะครับ คือปกติอ่ะมันจะเดินหน้าเดินหลังหรือว่าเดินซ้ายเดินขวาแบบ ไม่ไปไม่ได้เลยแทบจะไม่ได้เลยแล้วกันนะครับหรือว่าเรียกว่าทัชรวนนะครับหรือว่าทัชสกรีนเพี้ยน คือผมหัวร้อนเลยแหละนะครับ เนี่ยนะครับผมลอง test ให้ดูนะครับนี่ปกติเลยนะครับ โอเคนะครับผมนี่เลยลอง test ให้ดูนะครับผม เดินหน้าเดินหลังซ้ายขวานะครับ นี่ไม่มีอาการทัชเพี้ยนเลยนะ พวก ปุ่ม skill ต่างๆนะครับมันก็กดได้ปกติเลยนะครับมันมีแค่ปัญหาเวลาเดินอะ โอเคเดี๋ยวผมลอง test ให้ดูแล้วกันนะครับในแต่ละเกม เนี่ยผมลอง test ให้ดูแล้วกันนะครับแล้วก็ Test Game ให้ดูด้วยนะครับผม คือคือก่อนหน้ามันจะเล่นไม่ได้เลยเดินหน้าเดินหลังแบบรวนไปหมดเลยนะครับตรงนี้แต่พอไปลบ cache ลบข้อมูล หรือว่าบังคับให้หยุดนะครับก็เดินได้ปกตินะครับผม แต่ก็อาจจะมีหน่อยๆนะครับมีมีอาการนิดแค่นิดเดียวนะครับต้องรอให้ทาง Samsung เขาอัปเดตอีกสักรอบหนึ่ง นะครับอาการพวกนี้น่าจะหายไปเลยอ่ะ ส่วนเรื่องความร้อนเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นที่แอปพลิเคชันตัวใดตัวหนึ่งนะครับที่มัน มีปัญหาอยู่นะครับผมเรียกว่ามันมีปัญหาแล้วกันนะครับเหมือนหน้าจอทัชสกรีนอ่ะนะครับ ก็ใครที่เป็นอยู่นะครับหรือว่าใครที่ซื้อรุ่นนี้มาแล้วนะครับหรือว่าใครที่กังวลก็มาลองทำแบบนี้ดูนะครับ ใครที่กำลังจะตัดสินใจซื้ออ่ะส่วนการเล่นเกมบอกเลยว่าลื่นๆนะครับผมปรับสุด ปรับสุดปรับต่ำลื่นๆนะครับผมแต่ว่า เพราะว่าเห็นคนบ่นหรือว่าคนขายทิ้งเยอะมากนะครับผมรุ่นนี้ในเพจ ผมเองก็เกือบขายนะ คือผมเองก็เกือบขายนะท่านผู้ชม แต่ว่าเออผมเสียดายเงินนะตั้ง สองหมื่นเก้าร้อย นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมลองเทสเกมอื่นให้ดูด้วยแล้วกันนะครับ
Come a little.
ไปกด test หน้าจอ AnTuTu อ่ะมันจะมีอาการทัชเหมือนทัชรวนเหมือนเดิมนะครับ มันเหมือนมันไม่นิ่งอ่ะนะครับ น่าจะเป็นที่ตัวซอฟต์แวร์มากกว่า แต่ว่าเวลาเล่นเกมก็เล่นได้นะ ถ้ามาทำแบบนี้แล้วนะครับผม พอไปทำตามที่ผมสอนอ่ะ เวลาเล่นเกมก็เล่นได้แบบปกติเลยนะครับ ส่วนความไวต่างๆ การเลื่อนกวาดหน้าจอเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ หรือว่าการใช้งานทั่วไปอ่ะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผม
An enemy has been defeated. An enemy has been
ถ้าเป็นเกม อาร์ วี นะครับ มันจะขึ้น ห้าสิบเก้า frame rate นะ ปรับสุดปรับต่ำก็ ห้าสิบเก้า frame rate นะครับ ถ้าเปิด หกสิบ เฟรม มัน มันจะมีนานๆทีขึ้น หกสิบ เฟรมนะครับผม ผมไม่รู้ว่ามันเป็นปัญหาอะไรตรงเนี้ย แต่ว่าการเล่นเกมลื่นปกตินะครับ แล้วก็ทัชสกรีนก็ปกติเลยนะครับผม
Enemy ultimate. You have defeated an enemy. Enemy bloodbath. Double kill.
แล้วก็เดี๋ยวมาลอง test เกม Free Fire นะครับ เกม Free Fire เกม Genshin นะครับผม เกม อาร์ วี ให้ดู พับ จี นะครับผม ลอง test ให้ดูแล้วก็ลองเดินเลื่อนนะครับ ลองซูม scope ลองต่างๆให้ดูแล้วกันนะครับผม เพราะว่า ทั้งมาสอนด้วยแล้วก็ ลอง test เกมให้ดูด้วยนะครับผม ส่วนเรื่องความร้อนนะครับก็ รอผมแนะนำให้รอทาง Samsung เขาปล่อยอัปเดตอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เรื่องความร้อนหรือว่าปัญหาต่างๆนะครับ ราคาทั้ง สองหมื่น นะ คือมันเป็นรุ่น Fan Edition นะครับ ยังไงทาง Samsung เขาไม่ไม่น่าจะลอยแพอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าปัญหานี้เขาก็เขาก็ปล่อยอัปเดตมานะครับ ซึ่งผมคิดว่า เขาอาจจะไม่ได้ test ในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ เขาอาจจะ test แบบคร่าวๆประมาณนี้ นะครับผม ใครที่ทำแล้วนะครับ แล้วก็ มาเล่นเกมได้ลื่นปกตินะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยเนาะผมเองก็ ผมเองก็อุตส่าห์หาวิธีมานะครับกว่าจะหาวิธีมาได้อะนะครับ ผม ก็เกือบขายอยู่เหมือนกันนะครับ แต่คิดว่าจะไม่ขายแล้วล่ะนะครับ รุ่นนี้ เพราะว่ามันเล่นเกมได้ปกติแล้วอ่ะสำหรับผมนะ ส่วนความไวต่างๆอ่ะมันขึ้นอยู่กับการตั้งค่าของเราด้วยนะครับ แล้วก็สามารถปรับเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ได้นะครับผม